สวัสดีครับ ดอมเพิ่มสวัสดีครับกันแล้ว วันนี้พาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยว อุทยานหินนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นเขางูนะครับ ตอนนี้ได้พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ มีงูตัวใหญ่ให้ดูเลยนะครับ ก็มีประวัติว่าเมื่อก่อนนี้เขาที่นี่อาจจะมีงูเยอะนะครับเขาเลยเรียกว่าเขางูนะครับ เป็นภูเขาหินนะครับ ก็เลยเขาจะทำสถานที่ท่องเที่ยวเป็นอุทยานหินนะครับ ไปรับชมกันครับไปต้มดอม ใส่แมสด้วย เดี๋ยวจะมีการคัดกรองนะครับ คัดกรองไปเดินนำหน้าไปเดี๋ยวผมถือกล้องให้ ไป เป็นอุทยานหินนะครับ มีเจ้าหน้าที่คัดกรองนะครับ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ลานจอดรถครับ เขางูนะครับ เป็นอุทยานหินนะครับ เป็นภูเขาหิน อ้าว คัดกรองก่อนแล้วเด็กๆ
นี่เลยค่ะ
เขียนชื่อ
เขียนเลย25เลยค่ะ คุณ
เบิ่มดอมล้างมือ เจลล้างมือเลยครับ กดล้างกดล้างเลย ผ่านจุดคัดกรองเรียบร้อย ไปกันเลย ไปกันเลย มีร้านขายของครับ <laughs> ไปตรงนี้ ซุ้มร้านขายของนะครับ ทางเทศบาลเขาจัดไว้ให้ คนมาเช่าขายนะครับแต่ช่วงนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับการท่องเที่ยวนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ร้านจอดรถนี่แน่นเลย ช่วงนี้ก็ยังเงียบอยู่ครับ ถึงแล้วครับอุทยานหินนะครับ ตรงนี้จะมีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารอุทยานเขางูนะครับ แม่มายัง
คุณคัดกรองล่างมายังครับ
จดแล้วครับ
เชิญครับมากี่ท่าน
5ครับผม
เชิญครับ
ครับผม นี่นะครับร้านอาหาร อุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีนะครับร้านไหนนะครับ ไปเบิ้มดอม มีอาหารนะครับ ขายอาหารให้ปลา
หนูเคยมาไหม
ดอมกับเบิ้มเคยมาแล้วครับแต่ว่าน่าจะหลายปีแล้วนะ
หนูคุ้น
เคยมาแล้วหนูไปถ่ายรูปตรงสะพานนั่นไงที่เคยมา
เคยมา หนูคุ้น
คุ้นๆสิแหมไม่คุ้นยังไงเคยมาแล้วไปเบิ้มดอมเดิน
จำได้อยู่แล้ว
ถ้าตามภูเขาขึ้นไปข้างบนก็จะมีลิงเยอะนะครับที่นี่นะครับมีลิงเยอะ
ซื้ออาหาร
เนี่ยครับเขาจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ทำเป็นสะพานข้ามแล้วก็ เมื่อก่อนน้ำก็ยังมีน้อยนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ลงเล่นแล้วนะครับ มีสะพานข้ามเดินชมนะครับ เป็นอุทยานหินนะครับที่นี่ครับ เมื่อก่อนนี้ก็อาจจะมีการระเบิดหินนะครับแล้วก็เก็บอนุรักษ์รักษาไว้ครับหยุดการระเบิดหินนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนอาจจะมีการสัมปทานนะครับระเบิดหินกัน แต่ก็ให้หยุดนะครับเดี๋ยวเราเดินดูที่ภูเขาก่อน นายเบิ้มดอม เดี๋ยวเดินข้ามสะพานกันนะ แต่คลิปวิดีโอจะยาวไปเดี๋ยวเรา เอาจุดนี้สักหน่อยนึงก่อน ก็มีเขียนนะครับว่าห้ามให้อาหารลิงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมากวน นักท่องเที่ยวนะครับ ห้ามให้อาหารลิงนะครับแล้วก็ระวังหินหล่นนะครับ เวลา ลมแรงมีฝนตกหินก็อาจจะลื่นหล่นลงมาได้นะครับ เดิน ภูเขาหิน มีรอยนะครับเมื่อก่อนที่เขาให้ปีนเนี่ย มีโซ่อยู่จะมีการปีนหน้าผานะครับ มีรอยอยู่เมื่อก่อนนี่ก็มี เป็นการออกกำลังกายนะครับ ตรงซอกหินจะมีโซ่อยู่เขาจะปีนขึ้นไปนะครับ มีการเชือกนะครับแล้วก็ปีนเขา ครับ แล้ว นะ เขาก็คือไม่อยากจะให้เข้ามาใกล้ๆมากเพราะว่า อาจจะมีหินหล่นลงมาได้นะครับเดี๋ยวซอกหินนะครับจะมีรอย เลื่อนของหินนะครับต้องระวัง จะมีหินหล่นลงมาเดิน
ไม่เหลือไม่ไปไม่เหลือไอ้หมียังกดไปดิ
ตอนนี้ก็เลยเอาแมสออกเลย เนี่ยครับบริเวณที่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จริงๆอาจจะมีการขับรถขึ้นไปวนได้นะครับ แต่ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ได้ให้ขึ้นนะครับ เพราะเมื่อก่อนที่ผมเคยขับรถวนนะครับ ขึ้นไปถึงข้างบนเลยข้างบนจะสวยงามนะครับ เป็นหินทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็มีลิงนะครับ ฝูงลิงนะครับ เคยขึ้นไปให้อาหารลิงอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยครับ เป็นอุทยานหินนะครับ ก็เป็นอุทยานหินที่สวย ต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ ที่ว่ามีความสวยงามนะครับ ตรงนี้จังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นเขางูนะครับ มีจุดให้เข้าไปท่องเที่ยวหลายหลายจุดนะครับ ฝั่งนู้นก็มีดอมา ถ้าเราออกจากถนนไปนะครับ แล้วไปเข้าฝั่งนู้นก็มีนะครับ เป็นทางสถานที่จัดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปท่องเที่ยวนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็พามาเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะครับ ของแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดนะครับ ราชบุรีนะครับ เขางูนะครับไปเบิ้มดอมสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับพี่สวย สวัสดีครับ